สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับ แสงตะเวนทอฟ้าขึ้นมาแล้วครับ สีทอง ยางอลามงามครับผม ตื่นเช้ามา ตื่นเช้าจังได้เห็นพี่น้องมื้อนี้ก็มาหน้า บ้านสวนอยู่ฟ้าหน้ายูโรคือเก่าครับผม <laughs> ครับ มาแต่เช้าเนี่ย มาเก็บผลผลิตคือเก่าครับ ดอกแค่ครับพี่น้อง มืดๆอยู่ครับ มาหอนหน้า <laughs> ยังบ่เห็นหน้าเห็นตากันครับพี่น้อง <laughs> เออก็มาฟังธรรมศาสตร์ครับ ไก่ครับไก่ขัน อยู่วัดป่ามงคลธรรมบาทเฮา หลายครับ ไก่ป่า ไก่แก่นี่แหละครับ ไก่ป่า <laughs> พี่น้องเฮาญาติธรรมมาปล่อยไว้ก็ ทำให้ไก่นี่หลายครับ ก็ทำพันธุ์ออกมาเรื่อยๆบ่มีไผทำลายเพิ่นเพิ่นก็ แพร่พันธุ์ครับ ไก่ นี่คือบรรยากาศ อยู่ทงอยู่หน้าครับพี่น้องตอนเช้า ตื่นมามื้อนี้ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง ทุกคนทุกครอบครัวครับผม อากาศเย็นครับ มื้อนี้ หมอกบ่มีครับหมอก บ่มีหมอกครับมื้อนี้ ยังมืดตึ๊บอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับก็ขอขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาชม ครับผมมาฟัง ธรรมศาสตร์ที่เพิ่นฮ้องตื่นตอนเช้าครับ ไก่ครับไก่ขัน ไก่ขันเตรียมบ้าน ชีวิตของ คนเฮานะครับเออไก่ขันสิแกล้งแล้วก็ประมาณเป็นนาฬิกาครับ <laughs> นาฬิกาอย่างหนึ่งพี่น้อง ยี่ห้อดีครับ <laughs> นาฬิกาที่ยี่ห้อดี ซูซีกับไซโก้ <laughs> ประมาณนี้ครับรถก็แล่นอยู่ ทางวาริชภูมิดอนเขียงครับผม ขอสวัสดีครับขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข